หลังจากนั้นเราก็จะมีการออกแบบกิจกรรมฮะที่ต้องเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นข้อสอบนะครับ เป็นวิธีการวัดประเมินผล
อืม
ยังไงก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมี ไม่งั้นมันจะไม่สามารถบอกได้ว่าจบหลักสูตรหรือว่าเรียนผ่านแล้ว อันนี้ทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็จะต้องมีการเตรียมนะฮะสื่อ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าสื่อประกอบนะฮะอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์จะใช้สไลด์หรือหรือใช้ภาพประกอบ อันนี้ก็ต้องมีการเตรียมมา ถ้าอาจารย์ใช้สไลด์ก็ออกแบบสไลด์มาตามปกตินะครับ แต่นิดนึงก็คือว่าปกติแล้วถ้า เอ่อ แอล แอล เนี่ยนะฮะ Lifelong Learning เนี่ยมันเป็นหน้าตามหาลัยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ซี ไอ นะครับเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับอืม
นะครับ ตัว Corporate Identity เนี่ยนะฮะว่า จะ ตัวสไลด์นะครับ mood and tone ของตัววิดีโอเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นไปในทางโทนเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าอย่างอย่างของไทย พี บี เอส นะฮะไทย พี บี เอส เนี่ยเขามีหลายวิชามาก แต่ละวิชาจะ ถูกส่ง background สไลด์ให้เหมือนกัน
ครับ
ถูกกำหนดว่าจะต้องใช้ฟอนต์นี้เท่านั้น ฟอนต์ของไทย
อืม
พี บี เอส เท่านั้น ขนาดถ้าเกิดว่าจะเป็น headline ต้องเป็นฟอนต์ไทย พี บี เอส ขนาดนี้ ถ้าจะเป็นเนื้อหาภายในสไลด์ที่จะต้องเป็น content ใช้ขนาดนี้ คือเขากำหนดทุกอย่างเลย
อืม
นะครับ แม้กระทั่งเรื่องของแอนิเมชันเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ จะถูกกำหนดมาจากไทย พี บี เอส ทั้งหมด เพื่อให้มันเป็นให้เป็น ซี ไอเหมือนซี
ซี ไอเดียวกัน
ไอ เดียวกัน แล้วว่าวิชาไหนก็แล้วแต่ก็ดูว่าเป็นไทย พี บี เอส
ครับ
เหมือนมสวก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าดูปุ๊บนะฮะ ก็จะรู้เลยเนี่ยเป็นเป็น แอล แอล ของมสว
ครับ
นะฮะ ซี ไอ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญก็จะต้องเตรียมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาเอาเล่าให้ฟังอย่างที่มองเทพคืออาจารย์บางทีอาจารย์เราให้ ซี ไอ ไป แต่อาจารย์ ให้ตัวอย่างสไลด์ไปเนี่ยอาจารย์สามารถเอาสไลด์เนี่ยไปออกแบบ เนื้อหาจะใส่เทคใส่ภาพนะฮะให้เหมาะสมบางทีอาจารย์ก็ใช้หน้าเดียว นะฮะ มันก็จะดูแปลกๆเพราะเพราะ
ครับ
นะฮะคืออย่างเช่นเอาหน้าแรกที่ผู้ออกแบบเขาให้ไปเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ดูเลยว่ามันมีอีกตั้งหลายแบบนะนะครับที่อาจารย์สามารถจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ตัวสไลด์ดูเหมาะสมมากขึ้นบางทีอาจารย์ก็ใช้หน้าเดียวอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งแก้ข้างหน้าเหมือนกัน
ครับ นั่นหมายความว่าวิชา acting วิชาการแต่งหน้าทำผม วิชาการแสดง และยังต้องมีวิชาการออกแบบ ซี ไอ ก่อนนะอาจารย์นะ
ใช่เออ ซี ไอ ไม่ต้องออกแบบครับเราเราให้เข้ามาเราให้เข้าไปเพียงแต่ว่า
หรือหรือออกแบบ อ้าวเราให้เขาแต่ว่าทำตามแพตเทิร์น
จัดวาง
อ่า
ทำตาม pattern เราอาจจะต้องมีไบเบิลให้เขา
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องมือเยอะแยะเนาะอย่าง tool ต่างๆ Canva อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับจะเดี๋ยวจะเป็น PowerPoint เป็น เอ ไอ ต่างๆ ที่จะมาช่วยในการเตรียมสื่อได้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะเรื่องนี้ก็สำคัญ